กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง ฝนอยากตกเลย ลำไผ่ก็หักลงมาหลายเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันสิตกมา สิหักมาทับตูบน้อยหรือบ่ มื้อนี้เฮาสิบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ เมือบ้านก่อนพี่น้อง สิเมือบ้าน เมือบุญบ้านมื้อนี้ บุญบ้านของพ่อน้องนำโชค มื้อนี้เขาเป็นเฮ็ดข้าวปุ้น มื้อนี้แม่นว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่เฮาถ้าได้เมือถ้าฝน ถ้าฝน ย่านฝนตกนะพี่น้อง รอฝนก่อน บ่แม่นถ้าฝน รอฝนก่อน เพราะเมือเฮาก็ขี่รถคันน้อยนะพี่น้อง ย่านฝนตกฮำน้องนำโชค ถ้าไปตอนนี้ก็ฝนสิมาฮำน้องนำโชค ก็เลยถ้าฝนตกก่อน หรือว่าให้มันแจ้งก่อนเนาะ ให้ท้องฟ้าแจ้งก่อน เพราะเฮาสิเมือนำรถคันนี้นะพี่น้องนี่ <coughs> จักรยานคู่ใจ หรือว่าจักรยาน แม่น รถจักรพี่น้อง จักรคู่ใจ เฮาก็เลยหยุดไว้ได้ส่ำนี้พี่น้อง เฮ็ดหว่างเช้านี่ เฮ็ดแต่ตี 5 เข็นมาใส่นี่พี่น้อง เต็มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มหมด ตัวที่เหลือเฮาก็สิมาใส่แถวข้างมันนี่ เฮ็ด 8 มื้อพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่ง ก็หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่งก็ไวเติบเนาะพี่น้องเนาะ ไวเติบอยู่ อยู่ประมาณสองกอง รวมแล้วก็ประมาณยังอีกสองกองพี่น้อง แต่มันทันได้แล้วคักปานใดดอกพี่น้อง ยังอีกแจนั่น เฮาบ่ได้อยู่แล้ว เฮาสิเมือแล้วมื้อนี้ เฮาสิเมือบ้านก่อน พักเบรกไว้ บ่ฮู้ว่าฝนสิตกมาใส่ มันสิแข็งแล้วบ่เนาะ ดินเฮานะ แต่ก็ยังไคอยู่ เฮาแล้วทางนี้แหละ แต่หม่องมันไกลเฮาแล้วแล้ว เหลือแต่มันใกล้ๆ เพราะใกล้เฮาซิดใส่ก็ได้ ให้พาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ ตัวมันเหลือนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เหลือก็สิประมาณนี้แหละ แล้วก็สิซิดตัวนี้ใส่นี่ กองตัวนี้สองกองนี่มาใส่หม่องนี้ มันก็บ่ไกลกันปานใดปะนี่ ก็เหลืออีกตัวไหนอีก ตัวนี้บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหม่องนี้ หม่องกี้นี่เต็มเนาะ เราใส่รถเข็นอยู่ไปใส่หม่องนั่น ก็เลยบ่เต็มจักเทื่อ เฮาสิเอาหม่องนี้ อันนี้ก็มันใกล้ๆหนึ่งพี่น้อง ฟ้าก็ดังแฮงพี่น้องเอ้ย ถ่ายพี่น้องเบิ่งรอบๆก่อน เฮาสิมาใส่แถวนี้อีก แถวข้างมันนำ ฝนตกบ่ฮู้ว่ามันสิสาดหรือบ่แล้วเมือนี่ เฮือนกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านก็บ่มีไผอยู่ เมือประมาณ 2 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย กลับมาสิเป็นจั่งใดแล้ว ตูบน้อยแล้วว่าเฮือนก็ ฝนสิสาดเข้าแล้วบ่สาดก็บ่ฮู้คือกัน ให้ป้าลาวเบิ่งให้ เฮือนใกล้ๆ กันนี่ล่ะ แล้วมาจอบเบิ่งให้ ย่านกอไผ่มาทับตูบน้อย ฝนตกมาก็สิฮั่วแล้วนี่ มันคือเป็นอันนี้วะ ฮั่วแล้วนี่เนาะ มันสิบ่ฮั่วบ่วะ ย่านฮั่วอันอาดที่เนาะ ฝนตกเนาะ เพราะเฮาก็บ่อยู่ จังไสฮั่วอยู่พี่น้องเอ้ย เออ ฮั่วแน่นอนนี่นะ
เอาแค่เชือกออกมาตอกหาได้ ตัดตอกเอาไม้โลด
ตอกยัง
ไม้โลดเด้
ตอกติ่งเอาเลยเนาะ บ่ต้องมัดเอาเนาะ มาแล้วฝนนะ ข้อยว่ามัดอื้อๆ มาแล้ว มาแล้ว เปียกแน่นอนเลยบัดนี้ <laughs> ฝนมาแล้วพี่น้องกู โต ลม เสียงฝนเสียงลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น อ๋อ เป็นตาย้านนี่ มาแล้วข้อยว่า ฝนหรือลม ว่าลมบ่ ลม โอ้ย บ่เหลือละตูบน้อย มุ่นปุ้ยอยู่จักแล้ว พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไม้บ่ บ่เฮ็ดก็เขาอยู่ในไปแล้ว ครัวเฮาก็ดังไฟอยู่ในไปแล้ว นี่แหละฟอยมาเลยนี่ บ่ไปแล้วน้องโศกอะ ฟ้าดังปานนี้ ฝนท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ว้า โตก็ไฟสิมาทับหำแล้วบาดนี้ หำเอ้ย นอนถ่าอยู่หั่นบ่ แต่งตัวรออยู่หั่นบ่ เอ้ย พายุเข้าแล้ววันนี้นะ พี่น้องเอ้ย อะไรมันคือมาในเป็นตาย้านแท้ อ๋อ ตัวลมมาทางเฮือนบาดนี้ งานเข้าเลย ทับเฮือนพายุแท้บาดนี้ โอ้ย พายุนำโชคแท้
ลมเข้ามาทางนี้ว่าลมไปทางไหน
ไป ไป ไปทางไหน ทางไหน ทางไหน ย่านดิ มาทางนี้ เฮือนก็แห้งน้อยอยู่
นี่ พวกนั้นก็เก็บปลาปูนน่ะ ทางไหนบ่ได้
ปลาปูนก็ไปเล่น ต้องใช้ยันบ่เหลืออยู่พี่น้อง เมือบ้านให้ป้าแล้วเบิ่งให้ เอาเมือ 2 มื้อพุ้น
โอ้ย ป้าแฮงย้าน คือฝนตกแฮงหัวหดอยู่ในปากปูน
บ่ได้ห่วงหยังดอก ห่วงตูบน้อย ยันทับตูบน้อยมานี่ หมุนในปุ้ย ไป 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 บ่ต้องตกแล้วนี่ 2 มื้อจังตก มาก่อน ลูกชายแต่งตัวรอพี่น้องเอ้ย สิเมือบ้านย่า เมือกินข้าวปุ้น หึ อะไรดังแฮงแท้
ตัดออกมันเบิดโลดเห็นว่า
นำโชคสิไปไสมัม นำโชค นอนก็บ่เป็น นอนก็บ่อยู่หม่องที่เลย มันจะคว่ำแล้วลูกชายก็
อ่ะ พูดไปแล้วผม
เสียงผดังหึ่นๆ อยู่ โอ้ย คว่ำเลยนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ตก ตก ตก
ตก ตก ตก ตก
ตก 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 ตก
แม่ก็แต่งตัวจะไปไสเด้แม่นี่ก็
ตก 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 ตก
แม่นี่
ตก
สิไปไสแม่
ไปดีพี่น้อง
เป็นสีมัวๆ เหลื่อมๆ ก็บ่ฮู้
มันต้องอันแสงมืดเด้
แสงมืดเนาะ แสงสะท้อนบ่
สิไปออกเดทบ่นี่ ออกเดทกับครอบครัว กับน้องนำโชค
น้องเดทก็ไปบ่ได้ดอก ตอนนี้นะฝนอยากตก
กำลังสิไปเดทกันพัดว่า
ฝนตกก็คันรถ
ฝนสิตกลาดทางแหละ
รถทางก็คันรถใหญ่ก็ไปได้เนาะพี่น้อง
รถใหญ่ก็บ่ไปแล้ว คันพายุเข้าย่านน้องหำเนาะ
บ่ย่านดอก ฝนบ่ได้ห้ำ
น้องโชคเมือบ้านย่าไปกินข้าวปุ้น ย่าเฮ็ดน้ำไว้ถ่าเลย
บุญนะมื้ออื่นพี่น้อง แต่ว่าเฮาเมือมื้อนี้ มื้ออื่นสิบ่ทัน ข้าวปุ้นก็สิหมดก่อน
มื้ออื่นสิบ่ทันตอนซี
ซี้นก็สิบ่ได้กินบ่
เป็นลูกไฟ
โพดดอกลูกไผ่กันเนาะ
ลูกไผ่หาได้ไปกินอยู่บ่
เมืออยู่
ซอยกินเนาะครับเนาะ
เมือซอยอยู่ จะได้เมือ
ซอยกิน ซอยกิน
ยากคนน้อย เฮาก็เอาดินเขา มันทันแล้วคักดอกพี่น้อง ยังสองหม่อง
เฮ็ดแต่เวียกพี่น้อง
นั่น ฝน
บักใหญ่
เม็ดฝนมาแล้ว ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย
ปกเปกปกเปก
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ดังสังกะสีดังทับแทบทับแทบเลย อ้าโธ่ ตายแท้ๆ บาดนี้ หาหม่องอยู่ก็บ่มีบาดนี้พี่น้องเอ้ย เสียงโพดโพเด้ฝนนี่เนาะ น้องโชคย่านแล้วบ่นะ
ย่านเนี่ย
อยู่นะ เสียงดังบ่ได้ ย่านแล้วพี่น้องเอ้ย ตายแท้ๆ คนห้ำหัวพอแท้ๆ บาดตาย นี่มันสิหัวลงมาหม่องนี้พี่น้องเอ้ย หัวหมดใส่นะ มันสิหัวหมดแค่นี้นะ ป๊าโธ่ เสียงดังใช่ปะ
ฝนหัว
ช่องยัง
น้ำหัว
ฝนหัวพี่น้อง ป๊าโธ่ งานเข้าเลยบาด หัวใส่บนนอนแล้วพี่น้องเอ้ย มันย่อยลงมาได้จังไงวะ นี่พี่น้อง ฝนหัว ไอ้แก่มัน หัวสามหม่องพี่น้อง
หัวสามเจ้า
หม่องนี้ก็หม่องไฟเลยบาดนี้ อ้าว นี่พี่น้อง หัวคือกันนี่ก็ หัวลงไปใส่สายไฟเลย โธ่ ดีแล้วมันหัวเขาจังรู้จักเนาะ เขามือก่อนงานเขา หม่องนี่ก็หัวพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่งไปพูดเห็นเก็บหัวละทีนึง เอาหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปนะ เอาหูแล้วบัดนี้ แล้วมันมาทำ พี่น้อง ฝนตกคราวเดียวนะ น้ำลายเลย เพื่อนน้อยก็เปียกเลยพี่น้องเอ้ย เลอะเทอะขนาดบาดนี้ ทางนี้ก็เปียกคือกัน ທົ່ງນາກະອອກຊຸ່ມໆເດ້ພີ່น้องเอ้ย บาด
ทำไมจับเหรอ
หน่อไม้ออกหลายเด้บาดเนาะ กอไผ่ก็หักเพราะกอไผ่บาด ปาโต ตะนายเด้ฝนนี้ คราวเดียวหนึ่ง น้ำลายเลยนี่ ฮู้แล้วเอามาใส่ในใส่นี่ ขี้ดินนะ ขี้ดินนะบาดนี้ มันต่ำหม่องนี้นะ บ่เปียกบ่ตูบน้อยเฮานะ
ไม่แม่นมาต่อเต่าเมื่อไหร่เต่าที่เสีย
โอ้ แปลงฮู้แล้วข่อยนะ ฝนแฮงอีหลีดอก โอ้ย เมือบ่ได้ดอก เมือบ้านกับพี่น้องเอ้ย ฝนแฮง มาในเช้าสิกินได้ไหมเนาะ มันชุ่ม
มันไม่ห่วยเหรอ
โอ้ย มันออกแต่เฮิงแล้วนะ โมโหนะ เข้ามาหาเนาะ แฮงเติบอยู่ฝนนี่ก็ กินอึ่งมาแล้ว หายังเขียดได้เฉย พายุเข้าพี่น้องเอ้ย มันฮอดวันที่ 4 พุ้นเขาว่า เขาว่าเด้ จักไผว่าเนาะพี่น้อง ลูกชายก็หลับย้านฝนตกพี่น้อง ฝนฮั่วใส่เพิ่นเปียกหมด กกเสานั่นก็ฮั่ว เสานี่ก็ฮั่วพี่น้อง เสานั่นก็ฮั่ว มันฮั่วย้อนหยัง สาเหตุหยังพี่น้องว่า เพราะเฮาบ่ทันได้มุงเฮือนใหญ่นะ เฮามุงแต่น้อยแล้วมันฮั่วได้ มันสาดเข้ามาได้ พอเฮ็ดแบบนี้เนาะ ไผสิ มันก็ฮั่วคือเก่า ปานใดมุงหลังใหญ่ได้นั่นบ่เป็นหยัง บ่ฮั่วพี่น้อง
โอ้ ฮั่วไปปีหนึ่ง ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่
ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่บ่
ปีนี้มันฮั่วซะก่อน โอ้ เดา
ให้มันท่วมดังมักนำโชคก่อน
ปีหน้าซะก่อน จั่งหาเงินมาใหม่แล้วนั่นน่ะ
หลังจากฝนตกแล้วพี่น้อง สภาพก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปื้อนเปื้อนหมดเลย <coughs> อันนี้ก็เป็นเปื้อนเปื้อนแฮง ย่างก็บ่ได้เลย เบิ่ง อันนี้เฮาอีก <coughs> เปื้อนเปื้อนขนาด ฝนตกใหม่ เปียกหมดเลยบางนี่ก็ อันนี้ก็กั้นไว้ เปียกเสยนี่ก็ ป้า สาดอะไรจังไดวะ เลียไปทางทุ่งกะ น้ำมันก็มีแหน่จักหน่อยพี่น้อง บรรยากาศส้มซื่นดีฝนตกพี่น้องเอ้ย เก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้พี่น้องเด้อ เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ของสองพ่อน้องนำโชค ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สำบายดี